เจริญพร วันนี้ เห็นญาติโยมกำลังทาสีเสาธงแล้วก็ทำให้อาตมาคิดถึงคำว่าทานหรือบุญกุศลที่เราสร้างสมไว้แล้วที่เรามีแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้บุญกุศลเหล่านั้นได้ส่งผลให้เราเนี่ยได้นานที่สุด บางคนบางรูป ก็มีบุญแต่ก็มีไม่นานนะโยมมีไม่นาน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หายไป เดี๋ยวก็กลับกลายเป็นเรื่องที่อะไรที่มันไม่น่าปลื้มใจเกิดขึ้นมา เรื่อยเป็นประจำ จึงทำให้อาตมาเนี่ย เอาเรื่องนี้มาบรรยายเพื่อให้ญาติโยมผู้สดับรับฟังได้พิจารณากันว่า บุญทานที่เรามี บารมีที่เราได้สั่งสมไว้เราจะทำอย่างไรเพื่อให้บุญทานเหล่านั้นเพื่อให้บารมีเหล่านั้น ได้อยู่กับเรานานๆได้ส่งผลให้เรานานๆพระศาสดาพระองค์ได้ตรัสไปอย่างไรบ้าง ก็เหมือนกับญาติโยมที่เขามีสมบัติของเขานี่แหละโยมสมบัตินี่ก็คือเป็นสมบัติสาธารณประโยชน์ก็คือสมบัติของวัดและที่นี่เราจะทำอย่างไรเพื่อให้สมบัติของวัดก็คือเสาธงเสานี่แหละนี่ที่ญาติโยมกับพระคุณเจ้า ที่เป็นผู้ดูแล ในสมบัติเหล่านั้นทำอย่างไรจะทำให้สิ่งนั้นอยู่กับเราได้นานเราใช้งานได้นานที่สุดเพราะเสาธงนี้มันจะเป็นเสาไม้ถ้าเรา ปล่อยปละละเลยตาม ลำพัง ตามธรรมชาติ มันจะทำให้เสานั้นผุพังได้ง่าย และที่นี้วิธีการรักษาก็คือโดยการที่เอาสีมาทาเสาธงเนี่ย ทาสีให้งามๆให้สวยๆจะได้น้ำมันไม่เข้า ไม่ซึมเข้าในเนื้อไม้ และก็พวกแมลงต่างๆก็ไม่สามารถที่จะมาเจาะเนื้อไม้นั้นได้เพราะว่ามีสีมาเคลือบไว้อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะต้องมา รักษาไว้ซึ่ง สิ่งของเหล่านั้นให้อยู่กับเราได้นาน นี่ละโยมมันเป็นเหตุเป็นประเด็นที่ให้เราเนี่ยมองไปถึงว่าบุญบารมีของเราที่เราได้สร้างสมไว้โยมเคยสังเกตดูไหมว่าโยมได้สร้างสมไว้อะไรมาบ้าง บุญทานที่เราสร้างมาสร้างสมมาตั้งแต่น้อยจนถึงบัดนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วญาติโยมทำอย่างไงเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่ง คุณสมบัติเหล่านั้นให้อยู่กับเราได้นานพระศาสดาพระองค์ได้ตรัสไว้อย่างไรไหมพระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสไว้นะเกี่ยวกับเรื่องการเรารักษาไว้ซึ่งบุญกุศลที่เราสร้างสมไว้นั้นเราจะรักษาไว้ได้อย่างไงพระพุทธองค์เนี่ยท่านเปรียบเทียบว่ากุศลผลบุญที่เราได้สร้างสมไว้ถ้าเราไม่ปกปักรักษาถ้าเราไม่หมั่นภาวนาบุญกุศลเหล่านั้นเดี๋ยวก็ถูกรุกรานโดย สิ่งต่างๆมีอกุศลมูลอย่างนี้เป็นต้น จะมารุกรานและที่สุดแล้วกุศลผลบุญของเราก็จะอยู่กับเราไม่นาน อยู่ได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเรามันปล่อยปละละเลยไว้เปรียบเสมือนกับเราทำปลูกผักผลไม้อยู่ในไร่อยู่ในสวนประมาณนี้ถ้าเราปลูกแล้วเราทิ้งไว้ไม่ดูแลไม่รักษาไม่บำรุงต่างๆเนี่ย ผักพืชของเราเนี่ยจะให้ผลเราได้แค่ไหน บางครั้งมันยังไม่ได้ให้ผลเลยโยมมันก็ตายไปซะแล้วมันหมดฤทธิ์ซะแล้วเนื่องจากอะไรโยมเนื่องจากว่า โยมไม่มีอะไรมาทำเป็นกำแพงไม่มีอะไรที่มากันเป็นรั้วเพื่อป้องกันสรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะเข้ามารุกรานในไร่ในสวนของเรานั่นเองเมื่อไม่มีอะไรมากันอย่างเงี้ยแล้วผักพืชของโยมที่โยมปลูกไว้นั้นถามว่ามันจะอยู่กับเราได้นานไหมมันก็คงไม่นานนะโยมถึงแม้ว่ามันอยู่ได้แต่มันอยู่ได้โดยลักษณะที่ว่าอยู่อย่างยากเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าโยมไม่เคยดูแลไม่เคยเหลียวแลเลยว่าผักของโยมเนี่ยมันขาดน้ำไหม ผักของโยมเนี่ยมันต้องการปุ๋ยไหมผักของโยมเนี่ยมันต้องการน้ำไหมผักของโยมเนี่ยมันต้องการให้เจ้าของถอนหญ้าถอนอะไรออกจาก ต้นไหม โยมไม่เคยดูแลเลยแล้วโยมก็ปล่อยปละละเลยคิดว่าปลูกแล้วก็ปลูกแล้วเดี๋ยวก็มันงอกผลให้อย่างนี้ มันก็เลยทำให้ผักของเราเนี่ยมีผลน้อย หรืออาจจะยังไม่มีผลเลยก็ได้ยังไงก็คือทานของเราที่เราได้สร้างสมไว้ก็เหมือนกันบางคนคิดว่าได้ทำแล้วยังไงก็คงได้ผลนั่นแหละ มันไม่หายไปไหนดอกเพราะว่าเราทำแล้วแต่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างไงโยมยาทิสังวปติปิจังตาทิสังลปติพลังสัต ทำอย่างไรคือได้อย่างนั้นอันนี้ก็คือความจริงของความจริงคือเป็นอย่างนั้นแต่ที่นี่เราอยากให้ ไอ้สิ่งที่เราสั่งสมไว้เนี่ยให้อยู่กับเราได้นานๆส่งผลให้เราได้นานๆเนี่ยเราต้องทำอย่างไร คือเราจะต้องรักษาไว้ซึ่งคุณสมบัติต่างๆมีการรักษาศีลอย่างนี้เป็นต้นรักษาศีลรักษายังไงก็บอกพระพุทธองค์ตรัสว่าศีลเปรียบเสมือนกับรั้วกับกำแพงสำหรับป้องกันไม่ให้สัตว์ทั้งหลายเข้าไปรุกรานในไร่ของเราได้ ก็เพราะว่ารั้วหรือกำแพงที่กันไว้นั่นเอง บุญกุศลของเราก็เช่นเดียวกันทานของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราอยากจะให้ทานของเราเจริญงอกงามไพบูลย์อยู่กับเราได้นานแสนนานนั้นก็ต่อเมื่อเรามี กำแพงมีรั้วก็คือศีลนั่นเองก็คือศีลนี่แหละโยมเป็นกำแพงเป็นรั้วในการกั้น ไม่ให้ อกุศลมูลต่างๆมีโลภะโทสะโมหะอย่างเงี้ยเข้ามารุกรานคือเข้ามารุกรานจิตใจของโยมนี่แหละเข้ามารุกรานในจิตใจของโยมและทำให้จิตใจของโยมเนี่ยวนวาย กระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุขเห็นไหม บาปมันก็จะเกิดทันทีหรืออาจจะเป็นของพวกนิวรณ์ห้าเข้ามารุกรานในจิตใจของโยมทำให้จิตใจของโยมเนี่ยมืดไป ไม่มองเห็นในเส้นทางที่ดีทำให้โยมหมดโอกาสในการสร้างสมบารมีนั้นต่อไปก็ได้นี่แหละโยมมันเป็นวิธีการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้เรารักษาศีลไว้เพื่อป้องกัน ในมัจฉริยะทั้งหลายไม่ให้ อกุศลมูลทั้งหลายเข้ามารุกรานในจิตใจของเราก็คือเข้ามารุกรานใน บุญทานของเรานั่นเอง ให้เราพยายามภาวนาไว้ ตามองค์ประกอบของทานที่เรียกว่าอปราประเจตนาซึ่งเป็นเจตนาที่เกิดขึ้นหลังจากการให้แล้วก็เหมือนว่าเราได้ทำบุญแล้วแต่เราเนี่ยยังมีอปราประเจตนาเปรียบเสมือนว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยให้น้ำ แก่พืชผลของเราที่เราได้ปลูกไว้ทุกวันทุกวันนั่นเอง แล้วพืชผลของเราเนี่ยก็จะส่งผลให้เรา ได้สม่ำเสมอ สวยงามตลอดไปให้ผลแก่เราตลอดไป นี่แหละโยมมันเป็นประเด็นที่ว่าเราทำอย่างไรเพื่อให้บุญทานของเราอยู่กับเราได้นานพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าให้เรารักษาศีลหมั่นภาวนาตามอปราประเจตนาคือเจตนาขององค์ที่3ของการให้ทานนั่นเอง ให้สม่ำเสมอและทานของเราก็จะอยู่กับเราได้ตลอดไปนะโยมนะ ส่วนที่ญาติโยมกับพระคุณเจ้าเนี่ยกำลังท่าสีนี่ก็เช่นเดียวกัน ทำอย่างไรเพื่อให้เสาธงอยู่กับเราได้นานใช้งานได้นานคือเราจะต้องเอาเสาธงนั้นมาท่าสีไว้เพื่อป้องกันพวกแมลงทั้งต่างๆที่จะมาเจาะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่จะเข้าจะซึมเข้าในเนื้อไม้ทำให้ไม้นั้นผุได้ง่าย ก็อย่างเช่นเดียวกันนั่นแหละโยมนะ ดังนั้นก็คือในธรรมะข้อนี้อาตมาภาพนั้นต้องขอเจริญพร ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร